สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลา ทัมมา อันนี้เป็นจี้นี่นะคะลูกค้า จี้ จี้ไอ้นี่ค่ะ ลูกค้าเอาไปใส่กับชกแข็งๆนะลูกค้าชกแข็งๆนะชกแข็งนะ อ่าอันนี้เป็น จี้หยกนะคะจี้หยก จี้หยกนกยูงนะใครบูชานกยูงอยู่นะคะพี่ปลาทำ ห้อยเป็นจี้นะคะ เอ่อปกติพี่ปลาจะต้องขายพันสองห้าสิบอันนี้ได้ ได้เก้าร้อยห้าสิบลูกค่ะเก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบนะคะเป็นจี้ละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่ะเก้าร้อยห้าสิบ นะคะเก้าร้อยห้าสิบบาท นะคะ ไปใส่กับชกแข็งแข็งอันนี้ชกอันนี้นิ่ม ต้องใส่กับชกแข็งนะลูกค้าชกแข็งนะคะ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะอันนี้เป็นหยกแท้นะคะหยกแท้นะคะเก้าร้อยห้าสิบบาทใหญ่นะคะใหญ่อลังการเป็นนกยูงนะคะลูกค้า แกะสลักเป็นนกยูงหยกเก่าอะหยก หยกประมาณยี่สิบปีได้แล้วนะลูกค้าค่ะ อ่ะ มีมีลูกค้าถามหา อันเนี้ย เอาเกรดอันนี้สามร้อยห้าสิบนะคะลูกค้าสามร้อยห้าสิบนะสามร้อยห้าสิบบาท ใช้ได้นะลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาทหนักดีนะคะอืม นี่นะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ เห็นมีมีมีถามเข้ามา ชอบอะไรประมาณนี้ฉันชอบฉันชอบนะคะ อ่า ข้อมือรวมรวมหินนะคะเป็นหยกอินเดียนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทลูกค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทมีข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ นะคะสี่ร้อยห้าสิบบาท ต่อไปคนหางช้างนะ คนหางช้างแอฟริกานะ ข้อมือสิบหกนะสิบเจ็ดก็ใส่ได้ลูกค้าสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดใส่ได้เพราะเลือกข้อมือเล็กมาอันนี้แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบนี้ ประมาณ ห้าเม็ดนะอันนี้เรืองแสงนะแปดร้อยห้าสิบบาท อันนั้นเป็นหางสีขาวนะอ่ะอันนี้เป็นหยก จะดูว่าทับทิมหรือคายาไนท์อ่ะหยกคายาไนท์แล้วก็ ทับทิมนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทอันนี้หางดำนะหางดำหางดำหางแอฟริกาแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็อันนี้ หางดำนะคะหางดำหยกเรืองแสงนะหางดำแปดร้อยห้าสิบบาท นะคะ ต่อไป พวกคายไนท์อะลูกค้าสวยอันนี้สวยข้อมือเล็กนะสิบห้าสิบหกนะ อันนี้หางดำนะคะหางดำแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะลูกค้าค่ะแปดร้อยห้าสิบบาท ลูกค้าบอกว่าให้หางาน ไม่ถึงพันนะ ฉันจะอุดหนุนเธอ ต่อไปพี่ปาได้ไหมทองมา ไหมทองนะ ไหมทองหางขาวนะ ไหมทองหางขาวนะ ไหมทองหางขาวนะลูกค้า แปดร้อยห้าสิบบาทไหมทองหางขาวนะงานเงินแท้ลูกค้าช้างแอฟริกานะไม่ใช่ช้างไทยนะ งานเงินแท้นะอันนี้ไหมทองหางขาวนะเออปกป้องปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะ ใครที่เดินป่าอะไรเงี้ย เดินทางไปงานศพอะไรเงี้ยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามานะจ๊ะ ตามนี้นะอ่ะต่อไปเป็นงานหยกหยกสี่ทิศนะลูกค้าสี่ทิศสี่ทิศได้ไง เออหนึ่งเอออันนี้สามทิศนะหยกสามไอ้ทับทิมสามทิศ ข้อมือต้องเป็นวงรีนะคะลูกค้า ไม่ใช่วงกลมนะคะอ่ะ อันนี้ให้ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะลูกค้างานหยกนะคะเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ นะคะเก้าร้อยห้าสิบบาทหยกสามทิศนะคะ หยกสามทิศ อ่าอันนี้หยกสามทิศนะคะอ่า วงนี้ก็ข้อมือต้องสิบห้าสิบหกนะลูกค้าใส่ได้ข้อมือพี่ปาสิบหกกว่าก็ยังใส่ได้ข้อมือสิบห้าสิบหกนะ ทำไมภาพไม่ชัดเลยเออ รีวิวภาพก็ไม่ชัดเออเดี๋ยวลูกค้าบ่นใส่อีกนะเออภาพไม่ชัดเลย เออว่าทำไมภาพไม่ชัดไปตั้งกล้องไม่ชัดเออเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยนะอืมเดี๋ยวรีวิวใหม่ภาพไม่ชัดเมื่อกี้งานไม่สวยภาพไม่ชัดงานไม่สวย เออลูกค้าดู เอออันนี้นะอันนี้สี่ร้อยห้าสิบนะคะมีข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ลูกค้า request มาว่าอยากได้ข้อมือแบบไหน อ่ารุ่นนี้รุ่นนี้แปดร้อยห้าสิบนะคะแปดร้อยห้าสิบนะคะ อยากได้ อยากได้แบบไหน นะคะแปดร้อยห้าสิบบาท นะคะจัดไปจัดเต็ม อ่ะ นะคะก็จะมีสามแบบนะไหมทองขาว เอ่อเรืองแสง ไข่มุกราตรีอ่ะมีดำกับขาว แล้วก็มี มีหยกทับทิมคยาไน นะคะดำแล้วก็คยาไนดำนะโอเคตามนี้นะลูกค้านะนะตามนี้นะเออ แล้วก็อันนี้ข้อมือลูกค้าข้อมืออันนี้ก็มาสิบหกสิบเจ็ด ใส่ได้นะสิบหกสิบเจ็ดใส่ได้นะ อันนี้เก้าร้อยห้าสิบนะคะ อ่ะสวยสวยอันนี้ก็สวยนะคะ สวยมากสวยมากค่ะสีสีตองตองอ่ะลูกค้านะคะ อันนี้ข้อมือสิบหกสิบเจ็ดนะ เออหาไม้บรรทัดไม่เจอข้อมือสิบหกสิบเจ็ดนะคะเก้าร้อยห้าสิบบาท เอาอันไหน แคปนะคะลูกค้า อ่าอันนี้ข้อมือสิบเจ็ดนะคะข้อมือสิบเจ็ด ข้อมือสิบเจ็ดนะใส่ได้ข้อมือสิบเจ็ดใส่ได้ อันนี้ รุ่นรุ่นพวกนี้เก้าร้อยห้าสิบนะลูกค้าเก้าร้อยห้าสิบ พี่บ่าวเอาหยกม่วงมาลดให้หนึ่งวงนะ ลูกค้านี่เป็นหยกม่วงนะเออดูไว้ดูไว้เป็นว่าเป็นหยกม่วง แต่เขาจะมีร่องรอยการเดินทางนิดนึงนะแต่สวยพี่ปาก็ใส่หยกแนวเนี้ยหยกแนวนี้ใส่แล้วเฮงนะ จะดูว่ามีรอยเยอะไหมมีรอยไม่เยอะลูกค้ารอยไม่เยอะ วางไว้ก็นะมีแตกลายงาเต็มไปหมดนะคะอืม เดี๋ยวเอาเอา จะดู จะดูว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ เสียงดีมาก นะคะ อันนี้ประมาณหก หกจุดศูนย์นะลูกค้าหกจุดศูนย์นะ ขายเท่าไหร่ครับพี่ปาขาอันนี้ลดเลยนะลูกค้านะไปถึงนะเอ้ยพี่ปามีรอยเยอะแยะไม่ไม่คำพูดนี้นะเอาเอาคนที่ซื้อง่ายขายคล่องนะเอออย่าไม่เอาคนตินะเพราะว่าราคาไม่ไม่ต้องการติให้สองร้อยห้าสิบบาท ราคาไม่ต้องการตินะคะราคาไม่ต้องการติ แล้วก็เสียงดีค่ะเสียงดีอ่ะเขาแค่แตกลายงาแค่นั้นเป็นหยกม่วงนะใครเป็นเจ้าของมาเอาด้วยสองร้อยห้าสิบบาทนะคะอ่ะ หกจุดศูนย์นะประมาณนี้นะ หกจุดศูนย์นะลูกค้าอืมหกจุดศูนย์ อันนี้ น่าจะประมาณห้าจุดสามนะลูกค้าห้าจุดสามเส้นผ่านศูนย์กลางห้าจุดสาม เอ่ออันนี้ให้สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าจุดสามนะ เสียงดีอยู่ อ่า กะเอาห้าจุดสามนะลูกค้าจ๋า แล้วมีอีกวงหนึ่ง เนี่ยขายขาดทุนนะลูกค้าบอกเดหกร้อยห้าสิบบอกเดอันนี้สี่ร้อยห้าสิบในลดให้เหลือสองร้อยสิบเอาคนซื้อง่ายขายคล่องนะไม่บอกเอ้ยเอ้ยติพันนู้นพันนี้ไม่เอานะเอาที่ไม่ติอ่ะอืมเอาคนที่ไม่ตินะเออขอคนที่ไม่ตินะเพราะราคาสองร้อยห้าสิบนะคะคุณไปทำหัววงหัวแหวนได้เยอะสองร้อยห้าสิบ นะคะ ต่อไปแหวนทับทิมนะคะลูกค้า นะเอาแบบ เอ่อซื้อง่ายขายคล่องนะ <laughs> อ่าไซส์นะคะ ที่วัดไซส์ก็ไม่มีนะ คือไม่รู้อยู่ไหนแต่อยากขายของนะเช็คไซส์อีกทีหนึ่งนะลูกค้าค่ะ อ่ะอันนี้ประมาณห้าสองนะลูกค้าสตาร์นะคะเอ่อสี่ร้อยแปดสิบบาทนะคะสี่ร้อยแปดสิบบาทของขึ้นนะถ้าเป็นขอบอย่างเงี้ยจะแพงปกติต้องขายหกร้อยห้าสิบนี่ขายสี่ร้อยแปดสิบบาทนะคะอ่ะ อันนี้สวยนะคะ คือวงเขาเล็กไง ไซส์หกสองห้าสองดังนั้นเลยลูกค้าสี่ร้อยแปดสิบบาทนะคะห้าสองนะคะ อู้ทำไมทำแต่วงเล็กอ่ะเออห้าสองหมดเลยลูกค้า อ่าสี่ร้อยแปดสิบบาทไซส์ห้าสองนะ วัดไซส์อีกทีนะคะลูกค้าค่ะ อันนี้ห้าหก นี่ห้าหกนะคะสี่ร้อยแปดสิบบาทห้าหกสี่ร้อยแปดสิบบาท นะคะ ห้าสองพี่ปาใส่นิ้วนางไม่ได้ อันนี้ห้าสามนะลูกค้าห้าสาม ห้าสามโป่งคามสี่ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ห้าเจ็ดนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทห้าเจ็ดนะสี่ สี่ร้อยถึงหกร้อยสี่ร้อยพอสี่ร้อยห้าสิบบาท นะคะ นี่ห้าสามนะลูกค้าห้าสามสวยมากสีชมพูนะคะสตาร์แต่ว่าเขาเป็นแตกลายงานนะลูกค้าสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะไม่ได้แบบนั่นนะเออสี่ร้อยห้าสิบบาท ห้าสาม ไอ้วัดไซส์ใหม่นะลูกค้าเพราะว่าพี่ปาหาที่วัดไซส์ไม่เจอแต่อยากขายของนะคะ อ่ะลูกค้าอันนี้เพทายนะคะไซส์ห้าสามนะคะ ไซส์ไซส์ห้าสามนะคะเอ่ออันนี้ไซส์ห้าสามนะลูกค้า สวยมาก ยิ่งถ้าชุบทองนะลูกค้ายังสวยโอ้ยชุบทองอย่างสวยแต่ราคาไม่สวยนะสองพันแปดร้อยห้าสิบเพทายนะสวยมาก สองพันแปดร้อยห้าสิบนะเขาเรียกเพชรสยามเพทายอ่ะเออสวยนะเหมือนเพชรเลย นะคะห้าสามนะลูกค้าพี่ปาใส่ได้แล้วไซส์ห้าสามแต่พี่ปาใส่แบบไม่อยากขายอ่ะแบบ โอ้ยสวยสองพันแปดร้อยห้าสิบห้ามต่อนะเพราะว่าจะใส่เอง นะคะนี่นะจะชุบทองก็ได้นะลูกค้า ชุบทองสามพันห้านะถ้าถ้าไม่ชุบก็สองพันแปดร้อยห้าสิบชุบทองสามพันห้า นี่นะ ไซส์ประมาณห้าสาม ห้าสามห้าสี่เพราะพี่ปาใส่ได้ นะจ๊ะ โอเค thank you so much อ๋อมีอีกมีอีก โอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะลูกค้านะมีโป่งคามมาสวยๆเป็นร้อยกะรัตเลยนะคะ อืม โอเค อ่ะลูกค้า อืม อันนี้ไม่ได้บวกเยอะนะลูกค้า ลูกค้าโป่งคามอ่ะ สวยมากอลังการนะคะ อ่าพัน อันนี้อลังการงานสร้างนะลูกค้า อ่ะนี่นะ นี่นะ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ free size นะลูกค้า free size free size นะจ๊ะ เอ่อราคาไม่ต่อรองนะคะพันสี่ห้าสิบนะคะใหญ่ หน้าร้านขายอยู่ ราคานี้แหละก็ขายราคานี้อืมพันสี่ห้าสิบ นะคะ ประมาณสัก ร้อยยี่สิบกะรัตได้แล้วพี่ปาว่าร้อยยี่สิบถึงร้อยสี่สิบกะรัตนะ สวยพันสี่ห้าสิบนะ พันสี่ห้าสิบค่าใจตรงกันนะ อ่ะ อ่ารุ่นนี้รุ่นนี้พันสามห้าสิบนะลูกค้าพันสามห้าสิบ free size นะพันสามห้าสิบ จะเล็กกว่าเขานิดหนึ่งแต่งานสวยนะ โอ้ยดูดิ นี่พันสามห้าสิบนะ ราคานี้ ลดไม่ได้แล้วนะจ๊ะมาเพลงค่ะอ่ะ แก้วกาบแก้วกาบรุ่นนี้พี่ปาขายอยู่พันสองห้าสิบนะคะให้ลดให้พันถ้วนนะคะวงนี้ให้พันถ้วนนะคะพันถ้วนนะคะพันถ้วนขายขาดทุนค่ะซื้อมันซื้อมาก็พันหนึ่งนะคะขายพันถ้วนนะอืม พันถ้วนนะคะ อ่า อ่าไหมทองพันสองห้าสิบไม่ออกนะคะ free size นะคะให้ ให้ราคาขาดทุนเลยนะคะ พันหนึ่งร้อย พันหนึ่งร้อยนะคะไหมทองพันหนึ่งร้อยนะจ๊ะ มีอะไรอีกอ่ะ ทับทิม ทับทิมวงนี้นะ สองพันห้านะลูกค้า free size สตาร์เหลือบๆสองพันห้านะ เอาพลอยได้ลูกค้าสองพันห้านะ กี่กะรัต สี่สิบหกกะรัตนะสองพันห้าทับทิมสวยมาก งานเงิน free size สองพันห้าค่ะลูกค้า ไม่ไม่ลดนะคะ อ่าสองพันห้า สองพันห้าไม่ลดนะคะอืม แล้วก็ รุ่นนี้นะรุ่นนี้อันนี้มาใหม่นะ อ่ะ มาใหม่นะรุ่นนี้พันสองห้าสิบนะพันสองห้าสิบ หมดละโอเค